อาหารเยอะก็ได้อยู่ ไม่หิวก็ได้กินได้อยากของมันของมันมาก ของมันน้อยอยากก็ไม่ได้กินอีก ก็เป็นหลักธรรมชาติประเภทหนึ่ง ภาษาอีสานว่าไม่อดไม่อยาก ของมันมากไม่หิว ไม่คิดจะกิน แต่ของน้อยก็คิดอยากจะกินก็ไม่มี มันก็ได้อึดได้อยากมาเลย บ่อึดก็เลยบ่อยาก ใจเขาบ่หิวเอียง วันหนึ่งคืนหนึ่งไม่รู้จะทำอะไรนอกจากเดินจงกรมนั่งภาวนาแล้ว วันนี้เป็นวันสำคัญด้วยของพระศาสนาเรา หลวงพ่อก็ไม่ได้เป็นพระนักเทศน์เนาะ แค่นี้มนต์ไปเทศที่ไหนก็ไม่ไป <coughs> ที่มนต์ไปปลุกเสกก็ไม่ไป ปิดตัวเองลงหมดไม่เอา เขานิมนต์ไปไหนก็ทางหลายๆฝ่ายทางกรุงเทพมานิมนต์ก็ปิดลงหมดถ้าไปรับพระป่าไป ไปรับพระป่าแล้วก็ไป นิมนต์ไปปลุกเสกที่นั่นที่นี่ก็ไม่เอา พระหลวงพ่อไม่ต้องปลุกเสกอะไรนี่ทำมาเสร็จก็แก่แก่ไป ปืนเห็นยิงมันก็ไม่ออกเลยล่ะ ปืนยิงไม่ออก ปืนไม่มีลูกก็ว่ามันก็ยิงไม่ออกเลย ก็เรียกว่ารุ่นปืนไม่มีลูก ไม่เห็นปลุกเสกอะไรครูบาอาจารย์มา เอาไป ดูเอาปลุกเสกแบบไหน ก็จะไปเสกอะไรวะเสกพระให้มันเป็นอะไรอีก พระก็คือพระ ทำมาแล้วก็แจกแจกไปหมด เราไม่อยู่หรอกคนเราเกิดแก่เจ็บตายอยู่ มีของขลังเราไม่อยู่ ก็เกิดมาตายนี่ ไม่เกิดมารอดสักคน จะตายเวลาใดแค่นั้น ก็ดูตรงนี้เป็นเกณฑ์ไปเลย คนเราไม่ถึงทีก็ไม่ตาย ทำไงก็ไม่ตาย แต่ถึงทีก็ไม่เหลือหรอกว่า ไม่ต้องห้องห้อยพระ อยู่รอดปลอดภัย พี่น่ารู้ง่ายๆอย่างเงี้ยยิ่งสบาย วันนี้อยากให้ดีก็ญาติโยมก็เอา ภาวนาบางวัดก็จะให้ เวียนเทียน แต่สปะสายป่าท่านจะให้นั่งภาวนาเป็นเกณฑ์ อยากสวดอยากอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้อยู่เพราะเป็นพิธี พอได้ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นอกนั้นเอาการประพฤติปฏิบัติเป็นเกณฑ์เดินจงกรมนั่งภาวนาปฏิปฏิบูชาของพระพุทธเจ้า เอาตรงนั้นเป็นเกณฑ์ จะได้ประโยชน์ใหญ่จิตไม่สงบจะได้รู้ว่ามันสงบหรือไม่ อามิสบูชาทั้งหลายที่มองเราเห็นอยู่นี่ กองมาเลินเถินถึงพระพุทธเจ้าเข้าสู่ปรินิพพาน อามิสบูชาอนุน กองใหญ่เท่าปูเท่าปลาก็ ก็อันนี้ยังไม่ถูกต้องอยากให้ถูกต้องก็คือ ปฏิบัติบูชาสิ ตรงนั้นแหละ คือบูชาสถาคตที่แท้จริง ที่อื่นไม่มี ชาวพุทธเราก็เลยแห่กันสวดนั่นสวดนี่สวดแล้วจะรวยเป็นไปไม่ได้ สวดถึงวันตายก็ตายทิ้งเฉยๆแต่สวดแล้วหมดแล้วจะได้รวยมันเป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนให้ทำมาขยันทำมาค้า ทำมาหากิน ขยันหมั่นเพียรท่านบอกไว้ มันก็อยู่ตรงกันข้ามกันหมด คำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้ากับการกระทำของคนยุคนี้ นักบวชทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้ทำเป็น ความสัตย์ความจริงที่ไหน แล้วก็ยกตัวอย่างให้ใครให้ฟังเลยไม่ได้ไปว่าใครหรอกเขาความจริงก็เป็น คนเราอยากได้อะไรก็ต้องลงมือทำ พระอะไรเดินจงกรมจนฝ่าเท้าแตก ครั้งพุทธกาล ก็อดนอนจนตาแตก ก็ทำเอาตรงนั้น นอนอยู่บนเปลจะบรรลุธรรมแบบนู้นแบบนี้ไม่หรอก คิดไปพูดไป เดินทั้งวันทั้งคืนนั่งทั้งวันทั้งคืนเยอะตามมันไม่ทัน เรื่องของหัวใจ บำเพ็ญมาจะไม่รู้กี่กับกี่กันก็ยังจะ สู้มันไม่ไหวอยู่ สิ่งไม่ดีมันมาเข้ามาแทรกสิ่ง สิ่งดีมีน้อยมันเข้าสิ่งไม่ดีก็ของของในจิตใจ สิ่งดีๆทั้งหลายมันเกิดขึ้นก็มีอยู่มันน้อย กำลังใจมันไม่พอ สิ่งดีไม่พอ ก็สิ่งไม่ดีทั้งหลายมันลดละลบล้าง ว่าไม่มีบุญไม่มีคุณไม่มีโทษไม่มีมันเจ็บ มันจะตกไปไหนอีก ยุคนี้ก็เห็นไหมพ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อ เมียฆ่าผัวลูกฆ่าแม่อยู่ มีไหมมีอยู่ในยุคปัจจุบันแต่ก่อนไม่มี เพราะอะไรเพราะคุณไม่มีในหัวใจนะ การบังเบียดตนหรือบุคคลอื่น มันไม่มีในหัวใจก็เลยลุก ลุกลามไป เหมือนไฟครับ หรือจะไหม้ที่ไหนมั่งหนีทันก็ทัน หนีไม่ทันก็ ลำบากลูกหลานในยุคนี้ ระมัดระวังเอาเศรษฐกิจไม่ดีจะทำตัวยังไงถึงจะอยู่รอดปลอดภัย อยู่กับโลกใบนี้ให้ได้ สม ฝืดเคืองไปหมด แต่พระก็ไม่เป็นไรถ้ากินมื้อเดียวไม่ได้คิดว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรก็ไม่ได้คิด แต่ทางโลกคือปากท้องลูกๆหลานๆ เขากินกัน พอมันได้ดังใจหวังมันก็ร้องเอาเด็กๆแล้วจะทำไง พวกเราเป็นพ่อเป็นแม่ จับจ่ายให้ ให้ระมัดระวังเอาไหนไม่ควรจับจ่ายก็อย่าไปจ่ายมัน ไหนควรจับจ่ายก็จ่ายไปตาม ที่มันมีมันเป็นนั่นแหละใช้แบบเขียมๆเอา อย่าใช้แบบสุรุ่ยสุร่าย หลวงพ่อได้มาไม่รู้จะไปใช้อะไรเงิน แต่ญาติโยมผู้ใจบุญก็เยอะ ก็เลยจำแนกแจกจ่ายออกไปนั่นแหละเป็นโรงพยาบาลเป็นโรง อะไรตัวมีอะไรเยอะแยะ ก็ทำประโยชน์ให้แผ่นดินไป พอหลวงพ่อก็ไม่คิดจะเอา ถ้าเอามาเก็บไว้สักสองสามพันล้านมันก็เยอะอยู่นะ โยมผู้ใจบุญมากันเยอะ เก็บหอมรอมริบไว้ ก็ไม่รู้จะเก็บไว้เพื่ออะไร เพราะเราก็ไม่ได้ใช้อะไร สร้างประโยชน์ให้แผ่นดินได้ตรงสละคืนตรงนั้นดีกว่า หลวงพ่อยกตัวอย่างให้ฟังได้ไม่ได้อวดเลยไม่ได้อวดดีหรอก ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดมายาวมาถึงทุกวัน สมบัติส่วนตัวไม่มีอะไรเลย มีแต่บาทโดยลูกเดียวนี่แหละไปตลอด ไปอยู่นั้น เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเงินทองของเขาใจบุญทั้งหลายให้มาคนละสิบ ล้านยี่สิบล้านก็เยอะอยู่ดี ก็รับรู้เฉยๆว่าเป็นไม่ใช่เงินเราเขาเป็น ผู้ใจบุญทั้งหลายก็มันเกิดขึ้นที่จิตที่ใจ เขามีทรัพย์มากการศรัทธาในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็มาก เขาก็ทำได้มาก ก็พิจารณาตามความจริง เทศเอาของคนอื่นเขาไม่มี ปิดตัวเองลงหมดมีก็แล้วไปไม่มีก็แล้วไป เงินทองของขาวก็ถือไม่ได้จะไปกินกาแฟหน่อยก็ ถ้าไม่มีคนขับรถก็ไม่ต้องกินกันเพราะ ถือไม่ได้ที่ชาตรูปลจตะ ศีลสิบ ท่านกันไว้หมด แม้แต่เณรก็ถือไม่ได้พระทุก พระทุกองค์ก่อนจะบวชก็บวชเณรก่อนก็มาบวชพระ อุปสมบททีหลัง ในปาจิในปาติโมกข์อีกท่านก็บัญญัติเอาไว้อีก ห้ามพระภิกษุมีเงินมีทอง ที่ต้นพุทธกาล ต่อมาพระเจ้าสุโธทนะมาขออาราธนา เกิดมาบวชในตระกูลอันละเอียดอ่อนก็ขอให้ พระพุทธเจ้าทรงโปรดให้มีเงินมีทองด้วยได้ด้วย ก็ในที่สุดท่านก็ ยกให้มีเงินมีทอง แต่ไม่ให้พระถือเอง ให้ไวยากรณ์เป็นคนเก็บให้ อยากได้อะไรให้เปลี่ยนเป็นกัปปิยภัณฑ์มา ไม่ให้ยินดีในเงินในทองดูสิ หลักธรรมพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติเอาไว้ แล้วเราจะไป เก่งกว่าท่านก็ไม่ได้ ก่อนท่านจะล่วงไปเขาบอกไว้ ธรรมและวินัยนั่นแหละอานนท์เอ้ย จะเป็นองค์แทนศาสดา ที่อื่นไม่ ท่านบอกว่าชัดเจนเลย พระภิกษุสงฆ์บวชเข้ามาก็ต้องสำรวมระมัดระวัง เป็นตัวแทนองค์ศาสตราจารย์ศึกษาหลักธรรมหลักวินัยไปไหนต้องควบคุมตัวเองไป ไม่ได้ไปแบบประเจิดประเจ้อเหมือนคนทั้งหลายทั้งปวง จะกินจะขบจะจะฉันทุกอย่างต้องระมัดระวังไปหมด ไอ้นี่คือพระ ครั้งพุทธกาลก็ไม่แตกต่างกันกับยุคปัจจุบันปัจจุบันก็มีอยู่ แต่ไม่เยอะเด้อญาติโยมเลย ไม่มากเลย พระดีก็มีอยู่พระไม่ดีก็มีอยู่มันปะปนกันอยู่เหมือนในใจเรา สิ่งดีๆทั้งหลายเกิดขึ้นภายในใจสิ่งไม่ดีก็ดับหายไป เกิดขึ้น ผลัดเปลี่ยนกันอยู่ ถ้ารู้เท่าทันทุกเรื่องสิ่งไม่ดีทั้งหลายจะผลิตออกมารู้จักหมด ถูกตีต้อง ดับลงหมด นี่คือภายในใจ แต่วันนี้ก็ตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ เวลาหลวงพ่อยะถาสัพพีเป็นวันสำคัญสำคัญของพระศาสนาขององค์ศาสดาจารย์วันนี้ ก็เอาปฏิบัติบูชานั่นแหละเป็นที่ตั้ง จะได้ประโยชน์ใหญ่ทำที่บ้านก็ดีที่วัดก็ดี เอารับพร ยะถาวริวาหาปุราปาริปุเรนติ สากลังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
นันโต มาเตภวันวันตรายโยสุขีเดชา
ยังมุตตาปัจจายโน จาตารโอธัมมาวา นาดาสิเมอากาสิเม ยติมิตาสกาจะเม จาปุเปกตามนุสลัง นาหิรุนังวาโสกุวะยามัญญาปริเดวนา ตานมัตตายาเอวังติตันติยาตโย คิดารินาสังกมิสุปฏิติตา เดคาลตังอิตายัสสะ อุปกัปปติ โสยติธัมโมจายังนิดัสสิโต จาจักตาอุลาลา บาลัญจาภิกุณามนุปาลินัง โตเมหิปุญญังปตุตังอนาปะ ดุกโลกาปยาเวระโสกาสัตตุจุปัตตวา สายาสิติตนังลาภะโสติปะกายังสุขังพลัง สิริอายุจวันนุจักโอกังวุติจยาสวา สาตวัสสะจายุจะชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพ รักขันตุสัพพเทวตา พุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพ ขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ ภาวตุสาปมังคลังรักขันตุสาวเดวตา สัพพสังฆานุภาเว สดา